กราบสวัสดีครับ ก็มาพบกับเซียนเหลียวอีกแล้วนะครับ ก็จบลงไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อยระหว่างคู่ตะวันฉายและแสงมณี แฟนมวยก็คงจะได้ ดูคลิปที่ผ่านมา ระหว่างตะวันฉายและแสงมณี อย่าง หลายๆคลิปกันที่เห็นทั่วเว็บนะครับ เป็นมวยที่มันนะครับ และก็ยอดคนดูก็เยอะด้วย เซียนมวยทั้งหลายก็ เจ็บตัวกันละนาว หนึ่งในนั้นก็คือผมคนหนึ่งนะครับ อย่างว่านะครับ การพนันย่อมมีได้มีเสีย แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เสียในนั้น เรา วันนี้นะครับ ทางผมก็ เซียนเหลียวจะได้มา แนะนำสกิลติดตัวของนักมวยในแต่ละคนนะครับ วันนี้ ผมจะมา รีวิวคนนี้เลยครับ ที่กำลังเนื้อหอมในตอนนี้ก็คือ เจ้าตะวันฉายนะครับ ผมก็จะ บรรยายในสไตล์ของผมนะครับ ผมก็กลัวเซียนมวยทั้งหลายเรา ไม่พอใจผมบ้าง ผมก็ อย่างว่าครับผมเด็กผมมาหัดดูมวย แล้วก็เรียกตัวเองว่าเซียน ไม่รู้ว่าจะเป็นเซียนหรือเปล่า ผมก็บรรยายตามภาษาผมนะครับ ผมจะบรรยายไปทีละขั้นตอนขั้นตอนนะครับ ได้แก่ สกิลที่1 สกิลที่2 สกิลที่3 บรรยายคล้ายๆกับเรื่องราวของเกมนะครับ เรามาดูกันว่า เจ้าตะวันฉายมีสกิลอะไรติดตัวบ้าง สกิลที่1 เรามาเริ่มกันที่ถอยหลังเตะนะครับ ตะวันฉายจะมีสกิลนี้เตะได้แบบรุนแรงมากเลยครับ แบบ 3-4 ทีต่อเนื่องกันนะครับ สกิลที่2 Ultimate Skill ศอกขวามหาปลัยนะครับ ตะวันฉายจะมีศอกที่อันตรายที่สุดนะครับ มาดูเปี้ยงเข้าไปใครเจอเข้าไปถึงกับกลจำเบ้าเลยนะครับ กับศอกขวามหาปลัย สกิลที่3 Ultimate Skill เรียกว่าก้านคอมหาปลัยครับ ถ้าใครเจอเข้าไปถึงกับเซนะครับ สกิลนี้เป็นสุดยอดสกิลเลยครับ แสงมณีเจอเข้าไปถึงกับคานเลยนะครับ ก้านคอมหาปลัย ก็ สุดๆเลยครับ สกิลนี้บวกกับ damage critical ประมาณ 2,000 นะครับ ฝากทิ้งท้าย ด้วยนะครับกับเว็บไซต์ดีๆเหมาะสำหรับการเล่นมวยหรือพนันฟุตบอลนะครับแนะนำเว็บนี้นะครับ UFAASIA นะครับ เล่นง่ายจ่ายจริงนะครับสมัคร แบบไม่มีขั้นต่ำฝากถอนอัตโนมัตินะครับเพียงแค่5วิเท่านั้นนะครับ หากบอกว่ามาจาก เซียนเหลียวจะได้โบนัสเพิ่มครับ 50% ครับจากการสมัครนะครับ สมัคร100รับเพิ่มอีก50ครับ อย่าลืมนะครับแอดมาที่ @ufa.asia นะครับ การันตีด้วยเซียนเหลียวนะครับ ก็ ฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเหล่าเซียนทั้งหลายขอบคุณครับ